สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจำนงแก้วนาวีนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ ขอนำเสนอเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ในเรื่องยังยิ้มได้นะคะ ดิฉันได้รับโทรศัพท์จากงานเวชกรรมสังคมอะค่ะ ว่าจะส่งคนไข้มารับบริการเลิกบุหรี่นะคะ อาเดะสูบบุหรี่ไหมคะ ซึ่งดิฉันได้ถามผู้รับบริการนะคะ อาเดะในที่นี้หมายถึงน้องนะคะ แปลว่าน้องในภาษามลายูพื้นท้องถิ่นนะคะ สูบค่ะ อาเดะตอบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการให้บริการและการดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ หญิงตั้งครรภ์อายุ สิบเก้า ปี เอ่อ มีลูกมาแล้วสองคนนะคะ ครรภ์นี้เป็นครรภ์ที่สาม ถูกบังคับให้แต่งงานมาแล้วสองครั้ง เอ่อ อยู่กินกับสามีมา สามีคนแรกก็คือเลิกรากันไปนะคะ แล้วก็อยู่กินกับสามีคนที่สอง สามีคนที่ เอ่อ ท้องนี้เป็นท้องที่สามนะคะ เพิ่งมาฝากครรภ์ ตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์ก็จะมาคนเดียวตลอดนะคะ ดิฉันได้ฟังจากอาเดะก็รู้สึกตกใจกับชีวิตของเด็กคนผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ ต้อง ที่อยากเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนนะคะ อยากเล่นสนุกกับเพื่อนๆก็ทำไม่ได้ เพราะต้องมารับบทบาทหน้าที่การเป็นภรรยาและลูกตั้งแต่ เอ่อ ยังไม่จบชั้นประถมนะคะ ชีวิตวัยรุ่นที่เป็นอย่างไรไม่รู้จักนะคะ ก็เลยคิดว่าความทุกข์ยากลำบากใจของเขาที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งสามีคน คนแรกได้เลิกรากันไป เพราะว่าสามีไปติดสารเสพติดนะคะ เอ่อ สามีคนที่สองก็มีภรรยาสองคน ตัวเองต้องตกอยู่ในฐานะภรรยาคนที่สอง ทำให้รู้สึกว่าภรรยา เอ่อ การเป็นภรรยาคนที่สองได้รับความรักความสนใจจากสามีในระดับที่ไม่ดีอะค่ะ เธอทำให้รู้สึกว่าเหงาว้าเหว่แล้วก็ เอ่อ เครียดกังวลสะสมอะค่ะ เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการไปใช้บุหรี่เพื่อผ่อนคลายความเครียด ดิฉันก็ถามอาเดะว่า เออ แล้ว แล้วเดะตอนที่เดะท้องแล้วก็มีลูก อาเดะรักลูกไหม ถ้าอาเดะรักลูก พ่อแม่ก็รักลูกเหมือนกันนะคะ แต่อาเดะบอกว่า แต่ทำไมชีวิตหนูมันถึงได้รู้สึกว่าผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ดิฉันก็ให้กำลังใจนะคะ ซึ่งดิฉันก็ให้กำลังใจเดะ เดะว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา อาเดะรักลูกมากแค่ไหน พ่อแม่ก็รักลูกมากแค่นั้น อาเดะก็เก่งมากที่ว่าอายุแค่นี้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ต่างๆมากมายนะคะ ดูแลลูกเป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็เป็นลูกที่ดี แล้วก็เป็นภรรยาที่ดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เดะว่าต้องสู้ต่อไป อาเดะบอกว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครให้กำลังใจเดะมากเท่ากับพี่เลย แล้วก็เอ่อ เอ่อแล้วก็พี่ก็เลยถามว่าแล้วอาเดะสูบบุหรี่วันละกี่มวน อาเดะบอกว่าเอ่อถ้าเครียดก็สูบไม่เครียดก็ไม่สูบแล้วก็ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยนะพี่ก็เลยให้ให้กำลังใจเดะแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องโทษพิษภัยของบุหรี่ต่อหญิงตั้งครรภ์ว่าเอ่อมีพิษภัยอย่างไรและวิธีการเลิกบุหรี่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายให้กำลังใจเดะว่า เอ่อ อาเดะสามารถเลิกบุหรี่ได้เพราะว่า ระดับการติดนิโคตินของอาเดะอยู่ในระดับน้อยมากแล้วก็ให้ข้อคิดไปเป็นการบ้านว่า อาเดะรักรักลูกหรือรักตัวเอง เวลาเวลาเดะมีความเครียด ลูกเดะก็เครียดไปด้วยนะคะแล้วก็ เวลา อาเดะเครียดอาเดะเออ เวลาเด็กเครียดลูกก็เครียดไปด้วยแล้วเวลาลูกอาเดะเครียดลูกบอกอาเดะไหมว่าอาเดะอยากลูกลูกอาเดะอยากสูบบุหรี่เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะก็จะโทรติดตามอาเดะว่า เอ่อเป็นยังไงบ้างก็ได้รับคำตอบจากอาเดะว่าสามารถเลิกบุหรี่ได้แล้วก็ช่วยแม่ขายกะทิเพื่อให้พึ่งพาตนเองได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดิฉันก็ได้ติดตามจนระยะเวลาการคลอด จนครบกำหนดคลอดอะค่ะแต่ที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คืออาเดะได้คลอดบนรถขณะที่กำลังเดินทางมาโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็แต่ว่าลูกกับแม่ก็ปลอดภัยอะค่ะ หลังจากนั้นก็ติดตามในระยะที่ว่าอาเดะให้มาฉีดวัคซีนลูกแต่เป็นภาพที่น่าประทับใจก็คือภาพที่พ่อของของลูกนะคะอุ้มลูกแล้วก็อาเดะเดินตามมาติดๆนะคะมันเป็นภาพที่ทำให้ดิฉันประทับใจนะคะแล้วก็ดิฉันเข้าไปทักทายแล้วก็จับมืออาเดะว่า เออเออดีใจด้วยนะแล้วก็อาเดะบอกว่าขอบคุณมากนะคะพี่หนูรักลูกลูกหนูปลอดภัยหนูยิ้มได้เออแล้วหนูเป็นแม่ที่ดีได้แล้วก็หนูก็ยังยิ้มได้เพราะว่าหนูทำวันนี้ดีที่สุดนะคะปัจจุบันอาเดะคนนี้ก็สามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีอาชีพเป็นของตนเองก็คือขายมาขายน้ำกะทิอะค่ะแล้วก็ได้แม่มาช่วยเลี้ยงลูกทั้งสามคนนะคะคำพูดที่ประทับใจก็คือพี่หนูยิ้มได้และหนูสามารถทำให้ลูกหนูยิ้มได้ด้วยขอบคุณค่ะ